ขอเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการของเราขอเชิญท่านทั้งหลายชมและรับฟังเทศน์มหาชาติที่จะจัดขึ้นที่วัดมงคลรัตนารามแทมป้าฟลอริดาซึ่งในงานนี้สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา จัดขึ้นเพื่อสมทบทุนหารายได้ในการส่งเสริมเข้าสู่กองทุนเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางสื่อวิทยุโทรทัศน์ การจัดการเทศน์มหาชาติคือการนิมนต์พระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถในด้านการแสดงธรรมและได้นิมนต์พระนักเทศน์ชื่อดังจากรัฐเท็กซัสที่จะมาแสดงธรรมในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2555 ดังนั้นขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายติดตามรับชมและรับฟังการเทศน์มหาชาติจากนักเทศน์ชื่อดังดังกล่าว
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระครูวิเทศสุตคุณเจ้าวาดวัดมงคลรัตนาราม เมืองแทมป้ารัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา วัดมงคลรัตนารามอยู่ในเครือของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ทางวัดได้จัดให้มีการเทศน์มหาชาติเพื่อสมทบทุนกองทุนเผยแผ่พุทธศาสนาทางวิทยุและโทรทัศน์ของสมัชชาสงฆ์ในสหรัฐอเมริกา วันที่ 30 กันยายน 2555 นี้ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันบำเพ็ญบุญฟังเทศน์มหาชาติสองธรรมาสน์ที่วัดโดยพร้อมเพรียงกันเจริญพร